สวัสดีครับ ผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดู เขาหาปลานะครับ ในช่วงน้ำลดนะครับ ในช่วงน้ำลดนะครับ ก็แม่น้ำป่าสักเอ่อท่วม ไร่นา หรือว่า ถนนหนทางตามสถานที่ต่างๆนะครับ หรือว่าตามบ้านเรือนตามชุมชนต่างๆนะครับ ผมก็จะพาไปดูนะครับ ก็ไปดูเขาหาปลาด้วย แล้วก็ไปดูบรรยากาศ หลังน้ำลดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ ท้องทุ่งนา ที่ สวยงาม นะครับ ตอนนี้ข้าวก็ เติบโตขึ้นมาได้ประมาณ ฟุตกว่าๆแล้วนะครับ ก็แตกกอ ออกมาเยอะแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูบรรยากาศที่ บริเวณที่ถูกน้ำท่วมกันนะครับ มาดูตรงนี้กันนะครับ บรรยากาศข้าวกำลังเขียวขจีเลยนะครับ ชอบมากๆครับ ดูแล้ว มีความสุขนะครับ เห็นแล้วมีความสุข เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วมีความสุขครับ นี่ครับ แต่ถ้าจะให้ทำนะครับทำนา <laughs> ทำไม่ไหวนะครับ <laughs> แต่ถ้าดูแบบนี้มีความสุขครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ ของท้องทุ่งนานะครับ ก็ดูเขียวขจี เต็มไปหมดนะครับ ดูกว้างขวางมากๆนะครับ ความสุขของคนชนบทก็ แบบนี้แหละครับ ได้เห็นอะไรที่ โล่งหูโล่งตานะครับ ดูแล้วสบายตานะครับ นี่ก็จะเป็นอีก บรรยากาศอีกมุมหนึ่งนะครับ จะให้ดูบรรยากาศแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับ เริ่มเข้าสู่ถนน คอนลูกรังแล้วนะครับ ได้บ่ครับ <laughs> หาท้ายวิดีโอเนี่ย ได้หลายบ่
ปลาซิวลูก
ขอบคุณได้หลายบ่ครับ ไปได้บ่เนี่ย มันสีหักบ่
มาเลย มาโนด บ่ตกดอก
โอ้เป็นตาหักเชียว
บ่หักดอกมาเลย เหยียบอันนี้ลูกเหยียบอันนี้
มาเลย มาเลย
เหยียบอันนี้
นี่ติ
หักกระตกน้ำเท่านั้นแหละ
โอ้อุปกรณ์ผมที่ โอ้ย โอ้ได้ลายนะ ครับ
ปลาซิวบ่มีปลาใหญ่ดอกลูก
นะ ไหนเก็บเครื่องถังก่อนเนี่ย เอาท่า
มันบ่มีปลาใหญ่นะลูก
โอ้บ่เอาอันท่านมาใส่คือเขาอันเป็น
โอ้ยมันได้ย้ายอยู่เลยนะลูก
เนอะ
มันบ่ถึกแม่ก็ย้าย
เนอะ
นี่ลงตรงบนนี้
โอ้ยความระเบิดเลย
ต้นดอก
โอ้ ได้เรื่อยๆ อะเนาะ
จ้ะ มันตัวน้อย
ครับ หาตัวน้อยก็ดี ได้ไปหมกไปหั่น
จ้ะ
ไปขาย ขายนำบ่ครับ
ขาย
ขายนำติ
เมื่อวานนี้อันเฮ็ดถ้วยอะนะ
เฮ็ดเป็นถ้วย เป็นถ้วยไปขายตลาดนัดติ
บ่ นำบ้าน
นำบ้านเฮา
เขาสั่ง
อ๋อ โอ้ ลั่นละ
ลั่นเลยติ ค่อยไปแม่คุณลูกน่ะ อันนี้มันลั่นนะ ไปลำนี้ลูกมันจะแข็งนี่ นี่
เมียนบ่
ครับ เอา เออ น่ะ ไงดิ
ครับ อยู่ที่ดีกว่า ปลอดภัยกว่า
อันเป็นอีซ้อนห้างขึ้นไปตรงไตคุณนะ
หนู
ซ้อน
เห็นนะรอดไปแล้วติเนี่ย
เอ๊ะ บ่เห็นน่ะ
เนอะ
เอ๊ะ ก็เลยเรื่อยๆ จะเป็นตัวน้อยลูก
ครับ
บ่เห็นเหรอ มาดิ ไปที่ปลาในอ้อนใช่
เนอะ
ปลาอย่างกับอันเบิดว่าต้องทึกเนาะ
ครับ เอาโลด กินได้เบิด
กินได้เบิด
<laughs> ครับ โอ้ย นี่น้ำแห้งเลยเนี่ยเนาะ ทางพุ้นน่ะ
เมื่อวานนี้ โอ้โห
วันนี้ก็เต็มเด้อเนี่ย
ถ่าย Video.Guru ละวันนะ
ถ่ายครับ
โอ้โห
เต็มเลย
ท่วมหลายกว่าทุกเที่ยนะ
ครับ
เดือดร้อนกันจังเลย ลมเก่าลมสักกับพัก
<laughs> น้ำมันมาเร็ว
มาเร็วแล้วมันก็ไปเร็ว
มาเร็วแล้วมันเออขึ้นเร็วดิ
ยังสิมาอีกกว่าเนี่ย
เอาสิมาอีกดิ
ข้าวอยู่ ข้าวอยู่สิมาอีก
โอ้ย พายุลูกใดอีกเนาะ
จังหวะ ปลาใหญ่นี่บ่มี นี่ปลาขาวน้อยก็เต้นดองดองดอง
เดี๋ยวก็ได้
มันก็มีแต่ปลาน้อยน่ะลูก
ได้ปลาซิวก็ดี เอาไปหมกไปทอด ทอดกินก็แซ่บเด้อ ครับ ทอดใส่แป้งอะ
ทอดก็แซ่บกว่าละ
ครับ บ่ใส่แป้งก็ได้ ใส่อะหยัง ใส่ซอสใส่หยังแล้วก็ทอด
แซ่บ
ครับ
ตำแจ่วบ่ขี้เกียจจ้ะ
ครับ
บ่แซ่บ คันเน่าที่เราอีกหน่อยมันสิไปมันก็ทึกอยู่
ครับ แล้วเฮ็ดจั่งใดมาเนี่ย
ว่ารถไม่จอดดีกว่า
เด้
คันเอามาที่เราย้านมันล้มนะ
โอ้ จอด โอ้ จอดอยู่ <laughs> ที่ฝ้ายกว่า ฝ้ายพอดี
จ้ะ
โอ้ ครับ
มันทางมันบ่ค่อยดี
ทางบ่ดี
พาล้มน่ะ
แม่นๆ ครับ
ซ้อนน่ะ
แม่นครับ แม่นๆ
มันเจ็บมาแล้วมันบ่คุ้มค่า
บ่คุ้มค่าครับ ปลาซิวเอาไปขายกะหมกละเท่าใด 10 บาท ไอ้
โอ้ บ่ขายแล้ว 10 บาทน่ะ
เท่าใด
ขายไม่ขายแต่ขาย 50 ขาย 100 รถก็บ่ใช่ขายนะ
อ๋อ บ่ขายแบบย่อยๆ บ่
บ่ เขาสั่งนี่เขาสั่ง 50 บาท
อ๋อ 50 บาทนี่
50 บาท
50 บาทนี่ได้หลายปานใด
บ่หลายดอกลูก
พอครึ่งโลบ่ จักขีดนะ ว่าจังซั่น
4 ขีด 50 นะ
4 ขีด 50
จ้ะ
โอ้ ก็ได้หลายอยู่
จ้ะ
4 ขีดอะ
มันตัวบ่ใหญ่ไง
ครับ
แต่หัวปีนะตัวใหญ่ใหญ่
ครับ
ถึกนี่ยกขึ้นโอ้ เป็นตะมันจัง
ต้องไปยกยอห้วย ห้วยขอนแก่นนะ
เอ้ย บ่เอาจากที่นี่ ก็ถามว่าฟังให้เราขายติยายซั่น โอ้ย แต่จ้างพันหนึ่งก็บ่ลงดอกว่า
ครับ
เหม็นข้าวอันใดก็ขยะเลยเจ้าอันใด
อ๋อ ขยะหลาย
เขาทิ่มลงแต่อันใดเจ้าอันใด
แม่นครับ
บ่เป็นตากิน บ่เป็นตาเบิ่งดอก
ครับ
น้อยแต่เฮาอีกน้ำน่ะ
ครับ ก็ได้ทุกบาทเด้ล่ะ
ได้ทุกบาทแต่มันบ่ตัวใหญ่นะลูก
ครับ ไป เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งทางพุ้นก่อน
ครับ
ทางว่า
รถบ่ตรงอยู่ไกลจังซี่
สิบ่ตรงอยู่พุ้นติครับ
เออ ไปอีกก่อน ไปเบิ่นๆๆ
ครับ
ปลาขาวก็บ่เต้นนะ ปลาขาวก็ได้
บ่ มีแต่ปลาซิว
ก็ได้ทุกบ้านน่ะ แต่ว่ามันมี
ครับ นี่แสดงว่าปลาเริ่มลงแล้วเนี่ยบ่
นั่นน่ะ เริ่มลงแล้ว
เริ่มลง
น้ำมันหลายก็เลยว่ามีน้ำ
ครับ โอ้ ทางพุ้นเขาสิบ่ทึกดีกันติ
ทึกกันแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วเด้อครับ
ฮะ
ไปละ
ครับ
ครับผม โอเคครับ มาก็ไม่เสียเที่ยวนะครับ มาเห็นคนหาปลานะครับ คุณยาย ขอหาปลามาตกปลาอยู่คนเดียวนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็น้ำลดลงไปเยอะแล้วนะครับ คือว่าน้ำแห้งเลยนะครับ วันนี้ตามท้องนานะครับ นี่ครับ แสดงว่าเขามาเปิดลง คลองนะครับ มาเปิดตรงคลองอ้าววันนี้มี คนมาตกปลานะครับ เดี๋ยว อาจจะเป็น พี่สีบองนะครับ ใช่ปะน่าจะใช่ครับ ถ้ารถคันสีแดงๆ นู่นครับ เห็นเดินอยู่นู่นครับ อ้าวเดินกลับเฉย ใช่ไหม โอ้ยเขากลับแล้ว เดี๋ยวขับรถไปทางนู้นนะครับ อ๋อน่าจะเป็นคุณน้านะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปจอดไว้ทางนู้นดีกว่า เจ้านี้กลับแล้วครับรถคันสีแดงเมื่อกี้ เห็นเดิน เดี๋ยวไป ตอนนี้สถานการณ์นะครับ น้ำท่วมก็น่าจะกลับสู่ภาวะปกติแล้วนะครับ เกือบ 100% แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีทาง เจ้าหน้าที่มาสำรวจความเสียหายนะครับ ตาม บ้านเรือนหรือว่าตาม สถานที่ต่างๆ หรือว่าท้องไร่ท้องนาด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ตรงนี้นะครับ เป็นทะเลเลยนะครับ วันนี้ก็ ลดแล้วนะครับ ก็มีคนมาตกปลานะครับ ตอนนี้นะครับ บรรยากาศ น้ำท่วม ก็ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวก็ไม่แช่น้ำนะครับ ถ้าข้าวไม่แช่น้ำนะครับ ข้าวก็ไม่เสียหายนะครับ ครับเมื่อวานนี้ตรงนี้ยังมีน้ำอยู่นะครับ เมื่อวาน ตรงนี้นะครับ รถยนต์นะครับ ไปได้อยู่นะครับ รถยนต์ไปได้อยู่ แต่ว่าอย่าเสี่ยงไปเลย นะครับโอ้โห สภาพ ความเสียหายนะครับ หลังน้ำลดนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ พังหมดเลยครับ ขอบอกเจอทุกปีนะครับ เจอทุกปี ที่ ตำบลตาลเดี่ยวนะครับ เจอทุกปีทุกปีทุกปีนะครับ นี่ครับดูสภาพนาข้าวนะครับ ก็จะ มีความเสียหาย บ้างนะครับ นะครับ เห็นรอยน้ำไหมครับ รอยน้ำไหล นั่นนะครับ รอยน้ำไหล นี่ก็จะเป็น น้ำกัดเซาะก้อนหินนะครับ ลงไปใน ที่นานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูสถานการณ์ ที่อื่นก่อน นี่ครับถนนทรุดหมดนะครับ ถนนแตกหมดเลย นะครับ โดนน้ำกัดเซาะ ก็มีสภาพแบบนี้แหละครับ แล้วทางนี้ก็ ต้นข้าวก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตรงนี้ก็พังนะครับ พังหลายจุดเลยนะครับ ที่ ถนน ออกทุ่งนานะครับ ที่ออกไปกลางทุ่งนานะครับ นะครับ นาข้าวก็ ถ้าน้ำออกหมดก็คงจะไม่เสียหายนะครับ แต่เป็นใบแดงๆทั้งหมดเลยครับ ครับ นี่ก็ยังขังอยู่นะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นข้าวต้นเล็กนะครับ ต้นยังเล็กอยู่ ก็เลยไม่เห็นยอดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หลังรีสอร์ทนะครับ หลังรีสอร์ทแสงดาวนะครับ ตรงนี้ก็ล้นนะครับ ว้าว ปลาซิวเยอะเลย โอ้ตรงนี้ท่วมขึ้นสูงเลยนะครับ ครับสภาพ หลังน้ำลดนะครับ ไรส้มโอนะครับ ตรงนี้ น้ำทางฝั่งนี้นะครับ ก็ยัง ขังอยู่นะครับ ครับดูถนนครับ ตรงไหนที่เป็นสีแบบนี้นะครับ โดนน้ำท่วมหมดนะครับ เนี่ย แถบนี้โดนหมดนะครับ วันนั้นผมมาถึงตรงนี้นะครับ คืนที่ผมไลฟ์สดนะครับ มาขึ้นไลฟ์ตรงนี้เลยนะครับ ทางนี้ก็ท่วมหมดนะครับนี่ ท่วมหมดเลย นะครับ ตอนนี้ก็ยังล้นอยู่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังล้นตรงนี้อยู่นะครับ แสดงว่าน้ำยังไม่ลด 100% นะครับ ถ้าน้ำยังออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเข้าไปที่บ้านคุณลุงนะครับ คุณลุงของผมเอง นะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะหนักเลยนะครับ ในช่วงที่โอ้ขึ้นสูงเลยครับ สภาพก็มีน้ำขังนะครับ นี่ก็ท่วมหมดเลยนะครับเนี่ย ใน ช่วงนี้ท่วมหมดเลย น้ำท่วมสูงด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ผม กะดูนะครับ ตรงเนี้ยน่าจะประมาณเอวนะครับ เกือบเอวนะครับ น้ำน่าจะแรงมากๆ ตรงนี้ก็ท่วมหมดนะครับ นี่ครับ เห็นก้อนหินนะครับ ก้อนหินไหลมาจากข้างถนนนะครับ ขึ้นมา นี่บัดนี้น้ำท่วมบ่ครับนี่ บ่เหลือบ่ ท่วมสูงบ่ พังเหรอ มาหนักจังอะเนาะรอบเนี้ย รอบสองบ่ใส่ขึ้นมาถึงที่บ่เป็นติ <laughs> มันเออขึ้นทางนี้นี่ก่อนไหมเนาะ โชคดีเนาะตรงนี้บ่ท่วมอ่ะ มันบ่ท่วมย้อนนี่ว่าคันนี่มันสูงเนี่ยเนาะ
มันล้นอยู่ล้นเนี่ย
ล้นน้อยเดียวล้นก็ล้นบ่หลายดอก ไอ้หนักทั่วทางใต้บ่ หนักทางใต้พุ่นน่ะ โอ้ยน้ำไหลแฮงจังวะทางพุ่นน่ะ เลยซอยเข้าไปในบ้านน่ะ วันนั้นมายามเมื่อคืนนะโอ้ไหลสัวสัว <laughs> อู้
รถนี่ลงไว้หน้าลงพูดตกคันนึง
เหรอ
คันนึงมันลงลงที่
เหรอโอ้น้ำมันแห้งแท้
ไว้หน้าลงมันขับภาษีมันลงไปอยู่
เหรอ น้ำมันแห้ง
ลื่นมากเลย
เห็นหน่วยกู้ภัยเพิ่นเขาเอาเรือมาอยู่ว่าสินำหน่วยกู้ภัยเขามาหั่นน่ะมื้อนั้นน่ะ <laughs> เขาเอาเรือมา <laughs> เขาเรือมาก็เลยนำเขามาโอ้มาสิได้มาเนี่ย บอนซอยเนี่ย บอนก้อนฮอตโค้งเนี่ยบอนโค้งหั่นน่ะเออโค้งน่ะ โอ้ นั่นน่ะ ไหลลวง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 เลยเออมันคือเร็วมันมาเร็วแล้วมันก็มาแฮงอีกเด้ มาหลายเลยอ่ะ คันมันค่อยๆมานี่มันเออออกทางสีสะอาดมันบ่เออ
ไปคือกันนี่นะ
บ่
ตัวนี้มันแหงมาแหงที่ฟังนั้นก็คัดหน่อย
อ๋อ
กายกระคัดมันก็บ่ยบลงไฟไปนี้
อ๋อน้ำมาเร็วก็ไปเร็วอะเนาะ <laughs> พุ่นนะมันสิไปหนักอยู่กรุงเทพพุ่นน่ะ
บ่เข้าได้หรอไปไปไปช่วยที่ฮอต
บ่
นี่ก็ไปอยู่ แถวปากหลุกแถวปากขอนแก่นนะประชาเต็มข่าวปลาไม่รู้นะปลาละมุดละเมิดไปกว่า
อ๋อ
เนี่ยหันเป็นไงนะว่าไง ข่าวเปี้ยอยู่พุทธประชา
อ๋อ แล้วก็ไปลงเขื่อนพุ่นน่ะบ่ เขื่อนอะไรอย่างเขื่อน อย่างก็ละ อยู่ลพบุรีอะ เขื่อนป่าสักอะเออ ป่าสักชลสิทธิ์
เดี๋ยวไป
เอา อย่างน้อย อิ่มแล้วดิ
มาแต่เช้าเลยล่ะลุยมึงอยู่มาฟ้านะ
โอ้ มันฮ้อนวะเนี่ยจะไปเนี่ย
ฟังนั้น
ผม โอเคครับก็ ดูสภาพแล้วก็ แถบนี้นะครับโดนหมดนะครับนี่ ทั้งเส้นนะครับถนนทั้งเส้นโดนหมดเลยนะครับ ก็จะมีเป็นบางส่วนนะครับที่น้ำไม่ล้นลงไป ในท้องทุ่งนานะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูที่แยกศรีสะอาดก่อนนะครับว่าน้ำลดหรือยังนะครับผม นะครับตรงนี้ก็พังนะครับ คันกั้นน้ำขาดเลยนะครับ นี่ครับอยู่ที่ขนยนต์นะครับนี่ คันกั้นน้ำแตก ขาด ดูครับ นู่นครับไหลลง ไร่นานะครับ นาไร่นี้เรียบร้อยครับ2ไร่นะครับ ก็ ไร่นี้โดนเต็มๆนะครับ คันกั้นน้ำแตกนะครับจะมีท่อนะครับอาจจะมีท่อนะครับอยู่ตรงนี้หรือว่าเป็นคันกั้นน้ำธรรมดาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นคันกั้นน้ำนะครับ มันแตกนะครับน้ำแรงมากๆนะครับตรงนี้ นะครับแรงไม่แรงก็ดูเอานะครับผม ตรงนี้ก็ยังไม่ลดนะครับน้ำ ก็เดี๋ยวก็ทยอยลดไปเรื่อยๆนะครับ ดูหญ้าครับ ดูหญ้าครับน้ำแรงไม่แรงก็คิดดูเอาครับ หญ้าล้มไปทางเดียวกันหมดนะครับ โอเคครับโอเคครับตอนนี้ น้ำ ที่แยก ที่เคยท่วมเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับที่น้ำขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ ลดลงแล้วนะครับ สี่แยกก็ไม่มีน้ำแล้วนะครับมีก็มีอยู่ตรงนี้นะครับ ลดลงหมดแล้วนะครับผม น้ำป่านะครับมาเร็วไปเร็วนะครับ ไม่เหมือนน้ำอ่างเก็บน้ำนะครับหรือว่าน้ำเขื่อนนะครับ ครับสภาพก็เป็นแบบนี้แล้วครับ ก็ไม่มีความเสียหายอะไรมากนะครับผม โอเคครับทางฝั่ง วัดทุ่งจันทร์สมุทรนะครับก็ น้ำลดหมดแล้วนะครับ ใน ทางเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับ ก็ เร่งสูบน้ำออกนะครับ นี่น้ำก็ลดลงเยอะแล้วนะครับ อยู่ขั้นไม่อันตรายแล้วนะครับ นี่ครับเขาจะเขียนเป็นขั้นเป็นขั้นไว้นะครับ ทำเป็นขั้นเป็นขั้นไว้ เขียนตัวเลขทำตัวเลขไว้นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูบรรยากาศ ถนนเส้นที่น้ำท่วม เยอะที่สุดนะครับ ใน ซอยศรีสะอาดนะครับ นี่นะครับเจ้าหน้าที่ทหารนะครับกำลังมา ทำการเคลียร์นะครับเคลียร์พื้นที่นะครับบ้านหลังนี้นะครับโดนทุกปีนะครับท่วมทีไรก็โดนนะครับ มีถุงยังชีพนะครับมา แจกด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้สภาพนะครับ สภาพหลังน้ำลดนะครับ บ้านบางหลังนะครับ ก็อยู่สูงไม่เป็นอะไรนะครับ บางหลังอยู่ ต่ำนะครับ ก็ได้รับผลกระทบเยอะนะครับ นี่นะครับก็ กลับคืนสู่ภาวะ ปกติเกือบ 100% แล้วนะครับ แต่น้ำก็ยัง เยอะอยู่นะครับ เอ้ครับ เอาอย่างก็ น้ำ
ดูน้ำออกเลยนะ
อ๋อเขาดูดน้ำออกครับ
ลนไปเนาะให้ตัวแทงตั้มมาเด็ก
ครับผม
ในน้ำที่นั่นบอกว่า
มันซึมเข้าไปเดี๋ยวครับ
น้ำที่ให้เนาะ
ครับ
นะเข้าบ้านไปมาตั้มให้ดีตรงนี้เด็กของไปส่งนะ
ครับ
ช่วงบ้านโอ้โหไม่จัง
นี่บ้านยายท่วมหมดเนี่ย
ล้างหายใจออกน้ำไม่จัง
ว่าบ้านยายท่วมบ่
ล้างเลยได้เช้าเลย
เหรอ
นายบ้านเอาปล่อยไว้แม่งคนในห้องที่ปิดไว้ล้างไว้ไม่จัง
เหรออ๋อ
นี่ก็รู้ดิเป็นเกิด
ครับ
ที่เรา
ทหารเขาบอกมาซอยเหรอ
เนี่ยไม่จัง
ครับครับ
ดูจังเลย
โอเคครับก็สถานการณ์น้ำนะครับ ก็ลดลงแล้วนะครับ
มาไปดูก็พอมา
ครับผม
ไปอยู่มันก็
ครับ
จังเลยรถเข้าไปในบ้านเขานะ
ครับผม
แทนตั้ง
นะครับก็ยัง
ผมเนี่ยจุ่มตัวนี้มันก็ว่ามาเนาะ ผู้ชายตามได้ไล่เนาะ
ครับ
น้ำแห้งก็
ครับ
ขึ้นสูง
โอเคครับก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าฝนตกลงมาอีกจะมีน้ำมาอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าน้ำลดยัง ไม่ถึงครึ่งฝั่งเลยนะครับ โอเค ไปกันต่อครับ นะครับ ดูกำแพงครับขึ้นสูงมากๆนะครับ ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า เกินเอวนะครับ ขึ้นสูงเกินเอวนะครับ โดนหมดนะครับเนี่ย เริ่มล้างทำความสะอาด บ้านกันแล้วนะครับ ที่จะเป็นบ้านเช่า ไม่รู้ว่าจะมาอีกรอบหรือเปล่านะครับน้ำ ก็มาลุ้นกันนะครับ ขึ้นไปดูตรงนี้ครับ ว้าว ในวัดก็ท่วมหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพนะครับ หลังน้ำลดนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่จะเป็นน้ำขังนะครับ ที่ไหลมาตรงนี้นะครับ ไม่ใช่น้ำในแม่น้ำป่าสักนะครับ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำป่าสักนะครับ แห้งลงเยอะแล้วนะครับ ต่ำกว่าพื้นถนนแล้วนะครับผม นี่ไหลมาจากทางโน้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ก็หลังน้ำลดนะครับ ก็จะมีเลนนะครับ เขาเรียกขี้เลนนะครับ เยอะมากๆนะครับ น้ำ โอ้ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะ ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า พาเพื่อนๆไปดูน้ำมาแล้วนะครับ ว่าจะแวะดูคุณน้านะครับ หาปลาหรือว่ายกยอนะครับ ก็คงจะไม่แวะแล้วเพราะว่าคุณน้าบอกว่า แกไปยก ที่หนึ่งมาแล้วนะครับแล้วมาย้ายมาอีกที่นะครับ ก็ ขี้เกียจรอนะครับ ไปยกมาที่ตรงนั้น แกบอกว่า แกไม่ได้นะครับ ผมก็เลยไม่อยากจะ ถ่ายให้เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับยาม เย็นๆนะครับ ไม่เชิงเย็นนะครับ ก็ประมาณ4 โมง หรือว่า 16 นาฬิกานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ทางนี้จะมืดนะครับ โอ้ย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 ลงตรง มดคันไฟนะครับ โอ้ยมดคันไฟกัด นี่ครับ มาจอดตรงนี้พอดีครับ ดูนี่ครับมาจอดตรงนี้พอดีมดคันไฟเต็มเลยครับ โอ้ยตายฮะ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ก็ขอ ฝาก กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับทั้งชมคลิปหนังขายยานะครับ ให้มาโดยตลอดนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่อุตส่าห์เสียเวลา ดูให้นะครับก็ เป็นกำลังใจแบบนี้ให้กัน ไปนานๆนะครับจะได้ทำคลิปดีๆและพัฒนา ช่องไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีต่อไปอาจจะมีแขกรับเชิญหรือว่ามี คู่จิ้นมี นางเอกมีอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะพัฒนาช่องไปเรื่อยๆนะครับ ตามวิถีชนบทนะครับ ทุกพื้นที่ทั่วประเทศนะครับ ผมอาจจะไปนะครับ ถ้าผมมีรายได้พอที่จะเดินทางนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทุกๆที่นะครับ ไปดูว่าที่ไหนเป็นยังไง หรือว่าที่ไหนทำมาหากินเป็นอยู่กินยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ช่วยๆนะครับ ช่วยดูหนังขายยานะครับ หรือว่าเพื่อนใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมก็ฝากกด subscribe นะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณจริงๆ จากใจนะครับ จากใจ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม ขออนุญาตใช้มือเดียว สวัสดีนะครับ เพราะว่าอีกมือหนึ่งถือกล้องนะครับ โอเค บ๊ายบายอีกรอบครับ